กูว่ากูเจอคัดชาจริงๆกูก็ไม่เท่าไหร่นะ
ทำไมคิดว่า
เออ
มึงดังกว่าคัชชาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับดังดังกว่าเยอะจริงๆไม่ไว้พูดเยอะหรอก เจอจริงๆก็เฉยๆอ่ะใช่ป่ะ
อืม
อืม เนาะคัชชามาเหรอ
ที่มันสัตว์เซ็กที่มันสัตว์เซ็ก ที่มันสัตว์เซ็กเซ็กเซ็กที่มันสัตว์ที่มันสัตว์ที่มันสัตว์ ที่มันสัตว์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 เซ็กเซ็กที่มันสัตว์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 เซ็กเซ็กเซ็กสัตว์สัตว์มันเซ็กเซ็กที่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 มันสัตว์ที่มันสัตว์ที่มันสัตว์ที่มันสัตว์เซ็กเซ็กที่มันสัตว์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 เซ็กเซ็กที่มันสัตว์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 เซ็กเซ็ก